สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ Racing Boy อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้อง Racing Boy น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
พบกับรายการตามไปดูกับเวิลด์วายค่ะ
Stars are in a summer night. Uh-huh.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการตามไปดูกับเวิลด์วายค่ะ
พบกับรายการตามไปดูกับเวิลด์วายค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่นิด
ที่ไหนเอ่ย Coffee the Chang ค่ะอืม
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะมาพาท่านผู้ชม ไปทานอาหารอร่อยอร่อยอาหารหวาน
มาชิม อาหาร อาหารหวานแล้วก็น้ำ
แล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพด้วย
น้ำปั่นแล้วก็กาแฟ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมต้องตามมาที่ร้านนี้ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เราอยากรู้อยากเห็นหน้าตาของอาหารแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แล้วได้ข่าวว่าพี่เขามีอาหารเจด้วย
ไปกิน ใช่ค่ะ อาหารเจหน้าตาจะเป็นยังไง
อืม
รสชาติจะเป็นยังไง
ใช่แล้ว
แล้วก็หน้าตาเจ้าของร้านจะเป็นยังไง เขาบอกว่าขายอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยเจ้าของร้านนี่นะคะ
ใช่แล้ว
สวยอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วเชียวอืม
ใช่แล้วค่ะอืม
ยังตึงยังสวยอยู่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องไปหาพี่เขา เขาชื่อพี่ออสหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ไหม
พี่ออสคนสวยค่ะไปเลยค่ะ
ตามไปดูกันเลยไปเลยค่ะ
Ooh, ooh, yeah.
ก็อยู่ในร้านแล้วเนาะ
บรรยากาศน่านั่งมากเลย
ใช่ค่ะ เห็นเจ้าของร้านแล้วด้วย
สำหรับวัยรุ่น วัยแจ๋ว
ใช่นั่งดูกัน
วัยโจ
มานั่งมีไวไฟด้วยใช่ไหมพี่นิด
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วมี ไวไฟ ด้วย
ค่ะ ก็นั่งตากแอร์เย็นๆเนอะร้อนๆก็เข้ามา
แล้วก็ พี่เขาก็อัธยาศัยดีมากอืม
ใช่ งั้นเรามานั่งรอพี่คนก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ นั่งรอดีกว่า
Beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ไหนคะพี่นิด
ร้านกาแฟค่ะ Coffee the Chang ค่ะ
อืม นี่เราตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านของเราแล้วนะคะคุณพี่พจนาศรีภักดีหรือว่าพี่ออสนั่นเอง
อืม ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออ
สวัสดีค่
ค่
ส
ะ
ะ
And count on me like one, two, three.
พี่พจนาศรีภักดี
ค่ะ
ชื่อเล่นๆก็พี่ออสเรียกพี่ออสง่ายๆนะ
ใช่
ค่ะ พี่ออ
คะ
เป็นเจ้าของร้านเดอะ
นค่ะ
คือพี่พี่ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านช่วยหลาน
ช้างแห่งนี้
อื
อ๋อ
ม
หลานเนี่ยเขาวัยรุ่นทั้งสองคน
เป็นผู้ดูแล
ค่ะ
อ่าเรียกให้
ดีกว่าเนาะ
ผู้จัดการ
พี่มามาดูแลให้
ผู้จัดการ ค่ะ
เราก็เลยสนุกกับการดูแลตรงนี้ด้วย
ใช่ เราชอบด้วยใช่ไหมคะ
อืมโอเคชอบ
อืม
แล้วจุดเริ่มต้นนะคะ
ด้วย
จุดเริ่มต้นของการที่จะเปิดร้านเนี้ยค่ะ
อืมคืออันนี้เป็นเป็นความคิดของเด็กๆของหลานเขาอ่ะเขาอยากจะมีร้านกาแฟอยากจะมีร้าน
ค่ะ
ค่ะ
กาแฟแบบวัยรุ่นนะเนาะอยากจะมีร้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่
เป็นรายได้เสริมเหมือนกับแบบอยู่บ้าน
อืม
รายได้เสริม
ใช
ว่าง
เนาะ
่ใช่
อืม
แต่แล้วก็เลยอ้าว ป้าช่วยดูแลจัดการหน่อย
ค่ะ
แล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณปลายปีที่แล้วประมาณ
อืม
อืม
ปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้ว
ก็เกือบเกือบปีแล้วนะคะ
ใกล้ใกล้ใกล้ปีหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วในร้านเนี่ยมีเอ่อเมนูเด็ดๆอืมเคล็ดลับ
เคล็ดลับ เคล็ดลับเมนู เด็ดๆอะไรบ้างคะ
อืม
ค่ะ
ถ้ากาแฟนะกาแฟของเราเนี่ยใช้กาแฟของดอยช้าง
โอ้
อืม
มาจากเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่เป็นกาแฟที่อร่อยหอม
ค่ะ
คือกาแฟของเขาเนี่ยอร่อย
เราก็รู้อยู่แล้วอะเนอะว่ากาแฟจากดอยช้างใช่ไหมคะแล้วสรรพคุณเขา
ใช่ ใช่ เพราะว่าหลานๆเนี่ยเขาไปชิมไปดูหลายๆที่แล้วก็เกิดติดอกติดใจกาแฟยี่ห้อนี้เขาก็เลยอยากจะมา
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เปิด ก็เลยพอดีก็เลยตรงกับอ่าชอช้างยกครก
อ่าพี่อีท
อืม
<laughs> ก็เลย
รู้ไหมคะท่านผู้ชมร้านนี้อยู่ติดกับร้านชอช้างรถโคกที่เรามากินกันใช่ไหมคะอยู่
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ใกล้ๆกันห่างกันห้องนึงเนาะ
อืม
ค่ะ
อืมใครที่แบบมากินชอช้างยกครกก็แวะมาร้านนี้ได้ใช่ของหวาน
ทานอาหารเสร็จเนาะหรือว่าจะ อืม ทานตามด้วยของหวาน
ก็ทานทานอาหารร้านนู้นก็สั่งที่นี่ไปทานก็ได้
นั่นไง
อืมแล้วมีเมนูอะไรบ้างคะที่แบบว่าลูกค้าจะสั่งบ่อยมากเลยค่ะ
เอ่อกาแฟ ถ้าเป็นกาแฟก็จะเป็นพวกเอ่อคาปูชิโน่
คาปูชิโน่
อืม
ลาเต้
อืม ค่ะ
ค่ะ
กาแฟของเราก็รสชาติหวานมัน
พี่ออสจะเป็นคนชงให้เลยใช่ไหมคะ
รสเด็ด ใช่ค่ะ
อืมค่ะพี่ออนคะ
นี่
แล้วเคล็ดลับทำให้ลูกค้าติดใจล่ะคะ
คือของเราร้านตรงนี้กันเองค่ะเข้ามาเหมือน
ค่ะ
อืม
กับเข้ามาบ้านอ่ะ
นั่นไง
อืม
จะนั่งสบายๆอ่า
ตรงไหนก็ได้มีมุม
ฟังเพลงหรือว่าจะดูทีวีอะไรแล้วก็มี Wi-Fi เราก็นั่งทานกาแฟแล้วก็จะเปิด
อืม เล่นอินเทอร์เน็ต
อ่าได้
ได้ใช่ไหมคะ
อืม
สบายๆพักผ่อนได้
อืม
แล้วก็อยากเชิญชวน
เหมือนกับมานั่งอ่านหนังสือเนาะอยาก
ค่ะได้ค่ะ
อืม
จะมานั่งคุยงานกันก็ได้หรือเด็กๆจะเข้ามานั่งติวหนังสือกันก็ได้ในร้านเขาก็จะมีแอร์เย็นๆนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มี Wi-Fi ด้วยแล้วก็มี
โต๊ะน่ารักน่ารักมุม
น้ำดื่มอร่อยๆมีเค้กด้วยนี่ใช่ไหมคะมีเค้กมีขนมหวานแต่ช่วงนี้ไม่ได้ทำ
สวยๆเนาะ
ใช่ค่ะมีเค้กมีขนมมีอะไรด้วยแต่ตอนนี้ช่วงนี้ระยะนี้มี
เค้กใช่ไหมคะ เจ
ขัดข้องทางธุรกิจนิดหน่อยแล้วก็เลย
เนาะ อ่า เจ
เจแล้วพอดี
ทางร้านมีอาหารเจ
ช่วงนี้พอดีมีเจอยู่
ค่ะ
สักสิบวันเนี่ยเราก็คือคิดว่าเออทำยังไงอยากจะให้แขกมาแล้วบางทีอยาก
ค่ะ
อืม
ทานอาหารทานอะไรทานไม่ได้ก็ลำบากก็เลยทำ
ใช่
อาอาหารเจสองสามอย่างให้ทานเช่นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ค่ะ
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 เจนะแล้วก็ทำแล้วก็ผักผู้ที่ชอบทานผักผลไม้อะไรเงี้ยเพื่อสุขภาพเนี่ยแล้วก็มีสลัดผักผลไม้
ค่ะ โอ้มีสลัดด้วยไม่อ้วนด้วย
มีสลัดด้วย
ค่ะแล้วก็ทำจากน้ำแครอทแล้วก็น้ำฟักทอง
ค่ะค่ะ
แล้วใครเป็นคนคิดที่จะริเริ่มทำอันเนี้ยค่ะอาหารเจอะไรพวกเนี้ย
ก็พี่ก็คิดอ่ะก็มันก็เออเข้ามาแล้วให้เขามีอะไรกินอะไร
อืม
อ๋อ
ดีเนาะอย่างเงี้ยคิด
ใช่
พอดีเข้าเทศกาลเนาะ
คือคือมาเข้ามาแล้วเออใช่
เราทำเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะอืมก็เลยอยาก
ใช่เราก็พอทำได้แล้วก็เอออยากให้ลูกค้ามาแล้วก็มีขนมปังสังขยา
ค่ะ ค่ะ
ขนมปังสังขยาแล้วก็ทำเองอร่อย
อ๋อ
อ
นะคะ
ค่ะ
ืม
แล้วก็มีขนมปังเอ่อเย็นซึ่งเด็กๆก็ชอบทานเดี๋ยวทำให้ทาน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากรู้ว่าพี่ออสนี่เรียนมาหรือเปล่าคะได้ทำเป็นแบบ
แล้วก็
อืมครูพักรักจำ
เยอะแยะมากมายเลยโอ้
ครูพักรักจำ
เห็นเขาทำอะเนาะ
ไม่เก่งแต่ว่าอยากทานอะไรบอก
อาศัยความพยายาม
อื ม
เราชอบใช่ไหมคะอื่
ใช
ม
ไปทานที่ไหนก็คือเราจำมาก็ได้
อืมคือทำไม่เก่งหรอกแต่ว่าอยากทานอะไรบอกแล้วกันทำให้ทานได้
นั่นไง <laughs> เป็นแบบว่าจุดเด่นของพี่เขาด้วย
ค่ะ ใช่
อยากทานอะไรบอกมา
<laughs> ในฝีมือของพี่เขา
แล้วก็
แล้วเคล็ดลับล่ะคะเคล็ดลับความอร่อยของอาหาร
คือเราต้องคิดว่าตัวเราเองก็ต้องชอบทานอาหารที่อร่อย
เออใช่เลยค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะถ้าเราทานอร่อยแล้วก็อยากให้คนอื่นทาน
อืม
ค่ะ
แล้วเราถ้าเราทำให้คนอื่นทานอร่อยเราก็มีความสุขอ่ะ
ใช่ใจเขาใจเรา
ค่ะ
ฮะถ้าหรือว่าเราไม่ใช่สักแต่ว่าทำไปเราทำให้ทำไงนะเขาทานอร่อยเราเราก็อยากทานอร่อยใช่ไหมคะเออใส่ใจลงไปด้วยใช่ใช่
เราก็ต้องทำแบบอร่อยด้วยแล้วก็มีคุณภาพด้วยแล้วก็ใส่ใจลงไปด้วยอืม
เขาจะได้ไม่แบบมาครั้งเดียวโอ้ยไม่เอาแล้วไปดี
นี่แหละ อืม
เหมือนเหมือนทำให้ตัวเองกินนะ
กว่า
ใช่ใช่เรากินอร่อยเราก็อยากให้กินอร่อยใช่ไหม
เนาะ
ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
แขกกินไม่อร่อยแล้วเรากินอร่อยไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พูดอย่างนี้
อืม
อยากให้พี่ออสแนะแนะนำเมน
พี่แนะแนะนำเมนูทีู่ร้าน
อือฮึ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็น
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่ลาเต้
ค่ะ ลาเต้
นะส่วนใหญ่เราจะชอบทานแต่จะเป็นพวก เอ่อกาแฟดำอะไรเงี้ย
อื
จะเข้มข้นไปจะไม่ค่อยทานกันใช่
ม
ค่ะแล้วพวกของหวานล่ะคะ
ไหมแต่ลาเต้ ของหวานก็จะมีก็นี่ฮะมีขนมปังเย็นแล้วก็
ขนมปังเย็น
อืม
แล้วก็ขนมปังสังขยา
ค่ะ
นะคะ
แล้ววันนี้พี่ออสจะ
แล้วก็
และ
ทำอะไรให้เราทานบ้างคะ
นะวันนี้เดี๋ยวจะให้ทานก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
โอ้
นี
เป็นก๋วยเตี๋ยว
ย
่
ลุยสวนแล้วก็
ค่ะ
อ่ามีสลัดผักผลไม้เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ตอนเย็นไม่
นะคะ
เพื่อสุขภาพด้วย
อ้วนด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ เพื่อความสวยความงาม
อ่า ฮะ
นี่ผู้หญิงชอบ
แล้วก็จะให้ชิมขนมปังสังขยาอร่อยที่นี่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ที่นี่ทำเองหมดทุกอย่างนะคะ
อืม
แล้วก็มี อ่า อะไรอ่ะ ไอ ขนมปังเย็น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเด็กๆก็ชอบทานแต่ว่าเด็กๆและผู้ใหญ่เห็นเด็กๆก็โอ้ยอยากทานอะไรอย่างเงี้ย
อืมสีสันน่ารับประทานเห็นเมื่อกี้เด็กเสิร์ฟยกไปนี่แบบสีชมพู
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็น้ำ น้ำผลไม้ของเรานะอย่างสตรอเบอรี่เนี่ยเราก็จะ เอ่อจริงๆแล้วสตรอเบอรี่สดเนี่ยมันจะหายากเราก็จะมีสตรอเบอรี่ที่สดแช่แข็งอะแล้วก็แล้วก็ใส่ด้วยมันก็ทำให้เพิ่มรสชาติอร่อยขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างนั้นลิ้นจี่เราก็จะใส่ลิ้นจี่กระป๋องลงไปด้วย
โอ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย้ค่ะ
ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย
อ่าใช่
อืม
คือกีวีเราก็จะมีเนื้อกีวีแบบใส่ไปด้วยเนี่ยคือมันจะช่วยทำให้ให้ผลน้ำผลไม้เราอร่อยขึ้นมีน้ำแตงโมมีสตรอเบอรี่คนชอบกินสตรอเบอรี่มาก
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
แต่ลิ้นจี่ของเราก็หอมเหมือน ปอกออกมานี่เหมือนลิ้นจี่จริ่ง
ใช กลิ่น
ค่ะ
ๆอ่า
หอมเนาะ
แล้วร้านพี่เปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านนี่เราก็จะเปิดเอ่อสิบโมงเราก็เปิดแล้ว
ค่ะ
ค่ะสิบโมงเช้า
แล้วก็ปิดก็ ยกครกปิดเมื่อไหร่เราก็ปิดเมื่อนั้น
อื
อ๋อแล้วแต่ยกครกเลย
ม
ยกครกปิดแล้วก็ปิด
แล้วมีวันหยุด
ห้าทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่มอะไร
ไหมคะ
เลย
เงี้ยแล้วก็นั่ง
มีวันหยุดไหมคะ
เออไม่มีวันหยุดค่ะ
เหมือนกันเลย
ไปเรื่อย
แล้วหรือเราอยากหยุดวันไหนก็แล้วแต่เราเนาะ
ๆอืม ใช่ ไม่มีวันหยุด
ค่ะ
คือเรา
ถ้าหยุดก็คือติดหน้าร้านเลยวันนี้หยุดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่นอกจากมีความจำเป็นจริงๆเราถึงได้หยุด
ใช่ เนาะ
อืมแล้วทางร้านมีเบอร์ติดต่อไหมคะ
ลูกค้าจะโทรมา
อืม
ใช
สั่งก่อนแล้วก็
ได้ค่ะ
่
ถามว่าวันนี้ทำสังขยาไหมมีเมนูอะไรบ้าง
อืม ได้ค่ะก็โทรมาเบอร์พี่อ้อนเลยศูนย์แปดสาม
ค่ะ ที่เบอร์อะไรดีคะ
ค่ะศูนย์แปด
ค่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สองห้า
สาม ค่ะ
ค่ะโทรมาที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะพี่
ใช่
ค่ะ
ออสยินดีรับทุกสายค่ะใคร
ค่ะ
ค่ะ
อยากได้อะไรอยากทานอะไรโทรมาสั่งก่อนวันนี้มีไหมหรือเผื่อวันนี้เออวันนี้ไม่มีขนมเค้กนะวันนี้ไม่ได้ทำสังขยาหรืออะไรอย่างนี้โทรมาสั่งก่อนได้
อืม สั่งได้ ค่ะ เหมือนพี่ออนบอกเนาะ
ใช่
ทำอะไรแบบว่าโทรมาสั่งได้
อ่
เราจะ
ทำให้ได้
า
ได้เตรียมตัวทัน
ทำทำทำให้กินได้หมดอะทุกเมนู
พี่ออสคะแล้วพี่ออสรับเหมือนกับแบบว่าจัดเลี้ยงไหมคะเหมือนกับแบบเขาสั่งไปเยอะๆอย่างเงี้ยสิบชุดยี่สิบชุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเขาสั่งเราก็จัดให้ค่ะรับรับจัดให้ค่ะ
ขนมปังสังขยา จัดให้นะคะ พี่ออสจัดให้
หรือว่าจะทานอาหารว่างอยากจะมีอาหารว่างอะไรอย่างนี้ไหมเราก็รับจัดให้
ค่ะ อืมแล้วอย่างอย่างนี้มีบริการส่งเหมือนยกครกไหมคะใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เดลิเวอรี่เหมือนกันเหมือนกัน
อื
ใกล้ๆบ้านใช่
ส่ง
ม
ไหมคะใครนะคะสนใจก็โทรมาที่เบอร์ของพี่ออสได้นะคะ
ใช่ใกล้ๆอะไรแบบนี้
ติดต่อติด
พี่ออสเขายินดีส่งแล้วก็
ค่ะโทรโทรสนใจก็โทรมาเลย
ยินดีที่จะทำ ใช
ธรรมดา
่แต่ว่าละแวกใกล้ๆนะเพราะว่าไม่ไกลมันก็ไกลอะเนาะ
อืม ใช่แล้ว อืม
จะไปลำบากโอเค
ไกลก็คือแวะมากินได้ที่ร้านเนาะ
ใช่แวะมาแวะแวะมาเยี่ยมเรา
อากาศ
ใช่แล้ว
ไม่ไม่ทานก็ได้มา
ร้อน
บรรยากาศ
แวะมาเยี่ยมก็ได้นะคะ
ๆใช่เข้ามา
นั่นไง
เข้ามามา
ทักทายเพราะว่าแม่ค้าสวยมากค่ะอยาก
อ่า
แล้วเดิน
<laughs>
บอก
ทางมายังไงคะพี่ออน
ก็ มาก็มาด้วยกันสามคนมาจากบ้านก็ตลาด
เข้ามาทาง
เส้นทาง
มา
อยู่เยื้องกับวัดลาดประดุกเลยใช่ไหม
อะค่ะ
ใช
คะที่ใกล้ๆกับยกคกก็คือก็คือเหมือน
่
มามาจากหน้าทางหน้าหน้าปากทางวัด
ทางยกคกอะเนาะ
หน้าปากทางวัด
ลาดประดุกมา
เลยไฟ
ลาดประดุก
กี่กิโล
แดง
เลยไฟแดง
คะ
ประมาณ
สองกิโล
สองกิโลได้ประมาณห้านาทีก็ถึง
ค่ะ แล้วก็มีไฟแดงเนาะตรง
เอ่อพอถึงไฟแดงซ้ายมือก็จะเป็นวัดใช่ไหมฮะวัดลาดประดุก
เลยไฟแดง ใช่
ค่ะ
ขวามือไฟแดงแล้วก็เตรียมละเห็นละเห็นจะชอช้างยกคก
ค่ะ นี่
ใช่
เห็นชอ
แล้วก็เลี้ยวเข้า
แล้ว
ช้าง
มาเลย
ค่ะก็อยู่
ข้างหลังเขา
อ่าตัว
ข้างกันเลย
มี
เบ้อเร่อเนี่ย
ข้างหลังเขามีที่จอดรถให้ด้วยใช่
ค่ะมีที่จอดรถสบายค่ะ
ค่ะ ก็อยากกินแล้วเนาะพี่นิดเนาะอยากเห็น
อืม
อืม
หน้าตาอาหาร
ใช่ไหมอืม
เพราะว่าเห็นพี่เขานะคะบอกว่ามีทั้งนมขนมปังเย็นน้ำสตรอเบอรี่น้ำผลไม้แล้วก็
อืม
ค่ะ
อยากเห็นหน้าแล้ว
โอเค
งั้นเดี๋ยวให้พี่ออสนะคะ
เดี๋ยวจัดให้
แน่พี่บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ขอสั่งมาค่ะ
เดี๋ยวจัดให้
ให้พี่ออสไปทำให้เรากิน
ใช่แล้วค่ะ
โอเค นะคะเดี๋ยวขอขออนุญาตไปทำให้ทานนะค
ค่ะ
รอแป๊บนึงค่ะ
ะ
I'm stuck in the middle of the sea. I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, Ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song.
ตอนนี้นะคะ อาหารก็วางอยู่ตรงหน้าแล
ใช่แล้
วหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะพี่ลิ
ว ให้พี่ออนแนะนำเนาะมีอะไรบ้าง
ให้พี่ออสพี่ออสแนะนำค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
อ่าจานนี้เริ่มแรกเลยค่ะ
ค่ะก็ จานนี้ก็เป็นอาหารช่วงเทศกาลเจแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ทันสมัยหน่อยก็มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุย
อืม
ค่ะเตี๋ยวลุยสวนเจรสเด็ด
สวน
รสเด็ด
รสเด็ดด้วยค่ะ
รสเด็ดค่ะคนที่
เลย
ได้ค่ะว่าน้ำ
ชอบกินอะไรจี๊ด
น้ำ
จิ้มนี่
จ๊าด
จิ้ม
ปรุงเองด้วยใช่ไหมคะ
ปรุงเองค่ะทำ
อืม
อืม
เองรสเด็ด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้
ค่ะแล้วก็เอ่อถ้าเผ็ดไปเราก็อ่ะทานอันนี้ขนมปังเย็น
ค่ะนั่น
อ๋ออันนี้จะมี
ขนมปังเย็น
ไง
ขนมปังข้างล่าง
ขนมปังเย็นเราเนี่ยค่ะก็พิเศษก็คือแบบเราไม่ใช่แบบน้ำแข็งใสธรรมดา
ค่ะ
อ่า
แต่เราจะปั่นเหมือนไอศกรีมเลย
นั่นไง
ใช่ดูเนี่ยละลาย
นะเป็น smooth
เป็น
ช้าด้วย
เลยใช่ค่ะ
เป็นเคล็ดลับของพี่เขา
ค่ะ
ปั่นเป็นเหมือนไอศกรีม
เลย
อ่าแล้วอันนี้จะเป็นสลัด
เลย อันนี้เป็นสลัดผักผลไม้
ค่ะ
เอ่อเพื่อสุขภาพ
โทษนะคะพี่ออสน้ำเนี่ยค่ะน้ำสลัดปกตินะคะเราจะเห็นว่า
อืม
ใช้นมเป็นส่วนประกอบแล้วก็เป็นไข่เป็นส่วนประกอบแล้วพี่
อืม ใช่ คือคือเราไม่ได้ใช้นมไงฮะเราใช้
ค่ะ
อ่าอ่านมถั่วเหลือง
ค่ะ
อืม
เจ
ค่ะ
แล้วก็ใช้อ่าแครอท
อ๋อ
อืม
ใส่แครอท
แครอทลงไป
อืม
อ่าแครอทลง
ด้วย
ไม่น่าเป็นสีนี้
ไปด้วย นะคะ
ทำไมไม่ไม่เป็นสีแครอทเลยล่ะคะพี่พี่ออนพี่ออสใส่อะไรด้วยไปคะ
ก็ ฟักทอง
อ๋อ มีฟักทองด้วย
อ๋อไม่น่าเขาจะเป็นสีเหลืองๆ
อืม
ฟักทองแครอท
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะน้ำซอสของสลัด
ฟักทองแครอท
อ่าเป็นน้ำสลัด
ใช่แล้วแล้วจานนี้อะคะ
อย่างต่อไป
อันนี้ก็ขนมปังสังขยา
ค่ะ
อืม
ขนมปังสังขยา
ในส่วนประกอบของ
อันนี้ก็จะมีแต่อันนี้มันจะไม่ได้เจนะคะเพราะ
น้ำ
ค่ะเพราะมันเป็นนม
ว่านี่ของเรามีนมมีนม
ค่ะ
มีนมด้วย
มีเออมีนมมีไข่
อืม
ค่ะ
นะคะมีนมมีไข่เนี่ยครบวงจรเลยสมบูรณ์เลย
ใครที่อยากทานเจไม่เจก็มาทานได้เนาะมีหลายอย่าง
อืม มีทั้งเจ มีทั้ง
ทั้งเจและ
อ่า
ไม่เจเนาะ
ไม่เจ
มาน้ำอันนี้ก็จะเป็น
น้ำค่ะ
อันนั้น
สตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เราก็ใช้สตรอเบอรี่เอ่อสดใส่ด้วยปั่นจะได้
ค่ะ นั่นไง
อืมเป็นเคล็ดลับเลย
ทานอร่อย รสชาติมันจะได้ดู
ค่ะ
เอ่อ
เป็นไงบ้างคะ
อืมสตรอเบอรี่จริงๆอ่ะ
จี๊ดจ๊าดใส่สตรอเบอรี่สด
นั่นไง
เปรี้ยว
ด้วย
ค่ะ
แล้วก็สดชื่นสาวๆ
อ่า
สดชื่นเนาะบำรุงผิวพรรณ
หลายคนคงชอบ
ใช่
ใช่
แล้วก็
อันนั้นเป็นโอวัลตินสำหรับผู้ที่เอ่อจุ๋มจิ๋มหน่อย
อืม
อืม
ทานโอวัลตินเย็นโอวัลตินปั่นนะคะโอวัลตินปั่นชอบ
เด็ก
ค่ะ
ทาน
ๆ กินคู่กับนี้ก็ได้
สดชื่นก็ได้หนูทานกับ่ขนมปังก็จะ
ใช
ค่ะ
ชอบทานเงี้ย
อันนั้นจะเป็นน้ำนะคะสีสวยมาก
แล้ว อันนี้สีฟ้านี่จะเป็นบลูโซดา
บลูโซดา
บูโซดาอืม
คนที่ชอบแบบจี๊ดจ๊าดหน่อยก็จะมีซูซ่า
อื
ซูซ่าหน่อย
นะซูซ่า
มค่ะ
อืมและแก้วนี้นะคะ
หน่อย อันนั้นเป็นแตงโมสดชื่น
สดชื่นเนาะบำรุง
ให้พี่ลองชิมเลย
นะคะแตงโมแตงโมสด
ธาตุ อากาศ
กลิ่นหอม
อ่า
ร้อน
ด้วย
ใช่แล้วก็
ๆ อืม
ดื่มแล้วก็ชื่นใจ
ค่ะอยากจะถามว่าราคานี่เริ่มต้นเท่าไหร่คะพี่ออส
ชื่นใจ
เออราคาก็
แก้วอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยแล้วก็แก้วละสี่สิบห้าบาท
อืม
อืม ก็ไม่แพงเนาะแก้วใหญ่ด้วย
เข้ามานั่ง นั่งอ่านหนังสือไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ไม่ชาร์จค่ะไม่ชาร์จ
ทานน้ำไปด้วย ใช่เหมือนแบบนั่ง
ไม่ชาร์จ
ไม่ชาร์จ
อ่านหนังสือไป
ได้จะ
แล้วก็จิบ
สบายสบาย
ไวไฟก็ได้อะไรก็ได้ด้วย
น้ำใช่ ค่ะ
อืม
แล้วอย่างก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเนี่ยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกเสือนี่ก็แปดสิบค่ะ
อืมมานั่งทานชิวๆมากันแบบหลายๆ
นี่ไง
ง่ายๆสบาย
คนเพื่อนก็แชร์กันใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
สองสามคนสลัดก็แปดสิบ
แล้วอย่างสลัดเนี่ย
อืม
เนาะอย่างว่าเนาะมานั่งทั้งหันสุขภาพ
ราคากันเองเด็กๆ
ใช่
ใช
ได้ทาน่
แล้ว
แล้วก็เป็น
ได้
แต่อันนี้นะคะ
อันนี้ก็ห้าสิบ
ห้า
โอ้ห้าสิบ
ห้าสิบ
สิบอืม
บาทเนาะ
ค่ะ
จานเบ้อเร่อเลย
ห้าสิบ
แล้วก็เป็น
ขนมปังก็จะสี่สิบค่ะ
อ๋อนั่งทานเนาะ
อืมอันนี้ก็อิ่มแทน
ค่ะ
มากับ
ข้าวได้
อิ่มได้
กลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะก็มานั่งกินกันอืม
อืม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ
น้ำโซดานั่นสี่สิบค่ะ
อืม
อืม
เหมือนกันเนาะ
ทาน ชิลๆอันนี้ก็สี่สิบเท่ากันเนาะ
ค่ะ
อ่าน้ำปั่นก็จะเป็นสี่สิบห้าน้ำผลไม้สี่สิบ
เป็นน้ำผลไม้ ค่ะ
อยากให้พี่ออส
นอกนอกจากเจนอกจากถ้าเกิดว่าคนหน้าเจไปแล้วพี่ออสยังทำตัว
อืม
ใช่ค่ะก็ทำค่ะทำ
นี้อยู่ไหมคะ อืมก็ยังทำอยู่เนาะ
อืม
ก็จะทำให้ทานอยู่
ค่ะอยากให้พี่ออสฝากเชิญชวนท่านผู้ชม
เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
แวะมาที่ร้าน
ก็ ถ้ามีโอกาสนะคะอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แถวพื้นที่นี้หรือนอกพื้นที่ผ่านแวะผ่านไปมาก็
ใช่ เนาะ
ค่ะ
เชิญแวะเยี่ยม
ค่ะ
นะคะเยี่ยมชมแล้วก็
แวะมาทานอาหารอร่อยๆใช่
ชิม อาหารรสเด็ดนะคะ
ฝีมือพี่ออสเอง
น้ำปั่นก็รสเด็ดแล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แม้จะ พวกนี้ก็จะรสชาติจัดจ้านชอบทานผักทานอะไรก็เชิญเลยค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่ออสฝากเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอ่อ ถ้าจะโทรติดต่อมาเช็คเรื่องอาหารก็ศูนย์แปดสาม
ค่ะ
หนึ่งแปดเจ็ด ศูนย์ศูนย์สองห้าค่ะ
ค่ะเบอร์อยู่ข้างล่างนะคะค่ะอืม
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปทานอาหารก่อนขอขอบคุณด้วยขอบคุณพี่ออสมากนะคะที่
ดีค่ะดีค่ะ
ให้เรามาทานอาหารอร่อยๆแล้วก็
ใช่แล้ว
น้ำสดชื่นสดชื่นแบบนี้ทั้งสุขภาพด้วยเนาะอืมคนเราเดี๋ยวนี้ต้องหันมารักสุขภาพใช่ไหมคะพี่นิด
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
ดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
วันนี้เรายังไม่ชิมเลยนะ
อืมลองลองชิมอันไหนดีก่อน
เราลองชิมก่อน
ชิม
ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้อาหารก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วอืมชิมกันเลย
นี่พี่นิดจะชิมอะไรคะพี่ออส
ขนมปังสังขยาค่
ขนมปังสังขยา
นี่ไง
ะ
คำใหญ่มากนะเนี่ย
เดี๋ยวจะชิมเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ
อืม
เอาเลยค่ะ
เห็นพี่ออสบอกน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย
รสเด็ด
อันนี้เราก็ไม่ใช้น้ำปลาใช่ไหมคะ เป็นเจแล้วก็ใช้เป็นอะไรคะพี่ออส
ไม่ใช่ค่ะ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
พี่ออสคะแล้วขนมปังพี่ออสอบเองเหรอคะ
เกลือ ขนมปังไม่ได้อบเองเลยค่ะ
นุ่มมาก
ขนมปังไม่อบเอง แต่เรานึ่งนึ่งร้อนๆนึ่งร้อนๆอ่า
นึ่ง นึ่งร้อนๆเลยแบบ หอมกลิ่นใบเตยเนาะแล้วก็นุ่มๆแล้วก็บวกกับ
นี่
สังขยาก็
สังขยาด้วย
ใช้ใบเตยน้ำใบเตยด้วย
หอม พี่ออสเขาทำไม่หวานมากค่ะคุณผู้ชมก็เหมาะกับเนาะคนที่ไม่ชอบหวานมากแล้วก็
ไม่หวานมาก
บอกเลยว่า
เพื่อสุขภาพอะไม่หวานมาก
ถึงจะไม่ใช่เจแต่รสชาติก็แซ่บมาก
จ้ะ
คือแบบ
<laughs> ไหนพี่นี่ลองชิมดู
สุขภาพด้วย อ่ะพี่นี้ลองชิมดู
ลองชิมดูนะคะ
น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก
อุ้ย นะ
ถึงจะไม่ถึงจะไม่แบบถึงจะไม่ใช่แบบว่าใช้น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยก็เข้มข้นได้จริงๆลองชิมดูจะบอกว่าอร่อย
ขออนุญาตคำใหญ่นะคะ
อืม
คือบางทีบางคนบอกว่าทานอาหารเจนี่จะเป็นอาหารรสชาติจืดๆใช่
อืม
ใช่
ไหมอ่า
คนเขาจะแบบเบื่อเจแตก
ซูซ่าหน่อยนะ
มาทานนี่จะไม่ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นเจ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สึกเลยว่าจะเป็นเจ
ก็จะมีน้ำสตรอเบอรี่ด้วย
น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดสะใจดี <laughs> เผ็ดดีสำหรับคนชอบรสจัดหน่อย
รสจัดนะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะชิมเนี่ยอะไรคะพี่ออส
ขนมปังเย็น
อ่าขนมปังเย็น
อืม
อันนี้ข้างบนนี้จะเป็นไอศครีมใช่ไหมเหมือนไอศครีมปั่น
ใช่แล้วก็ปั่นแบบไอศครีมก็จะใส่
แล้วข้างบนพี่ออสใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
เป็นท็อปปิ้ง
พวก อ่าใช่แล้วก็มีเยลลี่
เยลลี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวจะชอบทาน
อืม
นะ
อืม
อร่อยหนึบหนึบเนาะมีเยลลี่ให้เราเคี้ยวหนึบหนึบด้วย
เยลลี่เคี่ยวหนึบหนึบ
อันนี้ก็ไม่หวานมาก
ใช่ไม่ไม่เลี่ยนอ่ะ
อืม
ทานแล้วไม่เลี่ยนแล้วข้างล่างก็เป็นขนมปังด้วยค่ะท่านผู้ชม
ขนมปัง
เหมาะเลยเนอะพวกวัยรุ่นอ่ะเนาะจะเข้ามา
ใช่
คำแรกไม่พอต้องขอขอต่อคำที่สองค่ะ
ทาน ใช่
เลย
วัยรุ่นนะคะเหมาะกับแบบว่ามานั่งกันเป็นแก๊งเพื่อนๆ
อือฮึใช่ใช่ดี
อืม
แชร์กันเลยอยากจะแนะนำจริงๆอร่อยจริงๆอ่ะไม่ได้โม้เลยนะอร่อยจริงๆอ่ะ <laughs> จริงๆ
คุณผู้ชมต้องมาลองชิม
เกือบวัน
ที่ร้านพี่ออสเองต้องมาเลยค่ะอืม
อ่า ทั้งเราสองคนนะคะก็ชิมอาหารแล้วอยากให้พี่ออสฝากวลีเด็ดสามคำค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
สำหรับร้านพี่ออสเลย
ประจำร้านใช่
ถ้าจะพูดถึงเรื่องอาหารนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รสชาติก็คือรวมๆแล้วก็หวานมัน
อ
หวานมัน
ืม
อร่อย
อร่อย
ค่ะ
รสสะใจดีค่ะ
ใช่
ค่ะ
หวานอร่อยสะใจ
หวานอร่อยสะใจเนาะ
อืม
ต้องร้าน
เดอะช้างเลยค่ะ Coffee เดอะช้าง
กาแฟเดชา
ใช่แล้ว
อืมแวะมาได้นะคะอยู่ในซอยตรงข้ามกับวัดลาดประดุกนี่เองเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อาหารก็อร่อยน้ำก็อร่อยแถมจะเป็น
ราคาก็เบาๆ
ใช่ อาหารเพื่อสุขภาพ
พร้อม
บรรยากาศ
ด้วยบรรยากาศก็ดี
มุม น่านั่ง
อืม
น่ารักน่ารัก
มีทั้งอ่ะอยากจะมาคนเดียวมาเป็นกลุ่มมาสองคน
ได้ ได้ค่ะ
ได้
เนาะ
ค่ะเป็นมุมมุมไปแบบน่ารักสบายๆเหมือนบ้านตัวเองแหละ
ค่ะ
เหมือน
พี่
ใช่ค่ะ
บ้านตัวเอง
ออสบอกว่า
อืมบอกพี่เขาได้พี่เขาก็เป็นกันเองเนาะแบบว่า
เหมือนบ้านตัวเอง บอกว่าจะทานอะไรสั่งได้ค่ะ
ใช่พี่ อืมคุยได้
จะ <laughs> ทานอะไรสั่งได้
มาต้องเรียกพี่นะคะเรียกอย่างอื่นไม่คุยด้วย
นี่
<laughs> ใช่ไหมคะพี่ออส
ต้องพี่ออส
เ
เรา
ค่ะ
อ
อยากจะตามใจแขกมาแล้วให้มีความสุข
ใช่แล้ว
ใช่ ใจเขาใจเราเอาใจใส่ลูกค้า
ทานอาหารอร่อยแล้วก็มีความสุขด้วยกลับไปด้วยความสบายใจ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เนาะเรา
ทั้งสามคน
ต้องขอขอบคุณพี่ออสอีกครั้ง
ค่ะ
ค่
หนึ่งค่
ขอบคุณ
ะขอบคุณ
ะ
มากค่
มากค่ะที่แวะ
ค่ะ
ะ
มาเยี่ยมเยียนนะคะ
ค่
ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ค่ะ วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
ค่ะ ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะค่ะ
Racing Boy ค่ะ
เท่แกร่งไม่เหมือนใครต้องแม็กรถจักรยานยนต์ Racing Boy ค่ะ
น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ
น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยต้องน้ำดื่มบางน้ำทิพย์ค่ะ
วิศวะโรงรับจำนำค่ะ
ให้สินทรัพย์สูงดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำค่ะ แล้วก็ติดตามชมรายการเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ และรีรันอีกที
สิบโมงเช้าของวันถัดไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ติดตามชมรายการเราย้อนหลังที่ไหนคะน้องเกล
YouTube นะคะ เข้าไปที่ตามไปดู เอ้ย ตามไปดูกับ เวิลด์วาย ใช่ไหมคะแล้วก็แฟนเพจของเรานะคะ
ค่ะแล้วก็
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตามไปดู by ดับเบิลยู ซี ที วีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และตอนนี้นะคะ ทางรายการก็มีกิจกรรมนะคะ ให้ท่านผู้ชมร่วมสนุกกับเราคือใครนะคะ
อืม
มีสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่กิน
กิน
ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้เรานะคะทางทีมงานก็จะคัดเลือก
แล้วก็เราจะตามไป
ใช่
ถ่ายที่ตรงนั้นเลย
ใครที่โดนใจเราก็จะตามไปกิน ตามไปดู ตามไปเที่ยวนะคะ
คลิปไหนออกอากาศ
คลิปของใครออกอากาศ ใช่ เราจะแจกเสื้อสวยๆแบบเกลกับพี่นิดเลยค่ะ
ได้เสื้อสวยๆใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะ เราทั้งสามคนนะคะ ก็ขอตัวไปทานอาหาร แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do. Oh,
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ Racing Boy อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้อง Racing Boy น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
ครั้งหน้าเตรียมตามไปดูกับเวิลด์วายว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารที่ไหน พลาดไม่ได้นะจ๊ะ
I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be.